โอ้ยเหนื่อยจังเลยอ่ะพี่เอก
เฮ้ย มันทำไมมันเยอะอย่างนี้เนี่ยไม่ได้มาเรียนต้องนานพอกลับมาเรียนอีกทีนึงรู้สึกงานจะเยอะขึ้นนะ
ใช่การบ้านเยอะมากเลยอ่ะทำไม่ทันแล้วเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะพี่เอก
เอ้ย มัน
นี่มัน
มัน
2 ทุ่มแล้วว่ะ
ใช่มันมืดแล้วว่าเราคงต้องกลับกันก่อนดีกว่าไหมอะ
คงต้องกลับก่อนแล้วอ่ะคนอื่นเขากลับกันไปหมดแล้วนะเนี่ยมาเร็วพวกเราต้องรีบกลับบ้าน
เอ้ย หิวข้าวแล้วอ่ะพี่ฝน
หิวข้าวเหมือนกันพี่เอก
จอร์จเป็นไงบ้างอะดูเงียบๆไปนะพักเนี้ย
เอาไงดีอะ จอร์จก็หิวข้าวเหมือนกันพี่ฝนพี่เอกแต่ว่า จอร์จอะอยากกินหมูกระทะมากกว่าข้าวอะดิ
หมูกระทะเลยเหรองั้นเดี๋ยวเราแวะขากลับตรงนู้นแล้วกันนะมันมีร้านอาหารอยู่ตรงนั้นน่ะ
ร้านอาหารที่เปิดใหม่อะเหรอ
ใช่ๆนั่นน่ะไปทางสระว่ายน้ำตรงนู้นไง
อ่ะก็ดีเหมือนกันงั้นพี่เอกนำไปเลยก็แล้วกันนะ
โอ้มันมืดอ่ะพี่ฝนเอาไฟฉายมาเปล่า
ไฟฉายเหรอเอามาดิรู้อยู่แล้วว่าต้องกลับบ้านดึกอ่ะ
นี่ พี่เอกเอาไฟฉายมาด้วยตามมาเร็ว
ไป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 
โอ้ย ไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาส่งงานนะครับคุณครู
ไหนอะร้านไหนอะพี่เอกร้านไหน
นั่นไงพี่ฝนก็ตรงไปทางนู้นน่ะตรงที่เราวิ่งเล่นกันนั่นแหละ
เนี่ยเหรอ ตรงที่เราวิ่งเล่นกันใช่ไหมอะ
ใช่แล้วก็เลยไปนิดนึงอ่ะมันก็จะมี ไอ้นี่ไง
ร้านไหนอะ
ร้านตรงนั้นน่ะตรงที่แบบมีโมเตลอยู่ตรงนั้นไง เฮ้ยพี่ฝนได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ไหนโมเตล อะไรเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเหมือนกัน
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ เฮ้ยไม่รู้เฮ้ยพี่เอก
เงียบ
ทำไมพระจันทร์ดวงใหญ่จังเลย
เงียบไปแล้วอุ้ยเดี๋ยว
ฮะ
คุ้นๆนะชอบกลนะ
ฮะ
หูดูพระจันทร์ดิ
อะไรเหรอ ก็ใช่อะดิก็บอกแล้วว่าพระจันทร์ดวงมันใหญ่เกินไปหรือเปล่า
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ย
มันมีบางอย่างอะไรเอ่ยเฮ้ยพี่เอก
พี่ฝนอย่าเข้าไปออกมา
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อะไรก็ไม่รู้ดูดิ
อะไรอะมันคืออะไรอะ
ตัวเบลเลอร์เลยอะหัวเหมือนทุเรียนเลยอะ
หัวเหมือนทุเรียนเหรอ
ออกมาเฮ้อะออกมา
พี่ฝนอย่าหาเรื่องเลยแหมจอร์จพี่เอกนี่แล้วก็เดี๋ยวนะจะกลัวอะไรมากมายนี่มันอยู่ในเมืองบรูคเฮเว่นนะมันไม่มีอะไรหรอก
มาเร็ว ไม่มีอะไรพี่ฝนดูดิทุกคนที่อยู่ในเมืองหายไปไหนหมดก็ไม่รู้
หายไปไหนหมดงั้นเหรอ
ใช่แล้ว
นี่มัน2 ทุ่มแล้วไงเขาอาจจะหลับที่บ้านแล้วก็ได้
ปกติต้องมีมาเดินเล่นกันบ้างดิ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่เอกอย่าพูดเยอะอย่าพูดเยอะสงสัยสงสัย
อย่าเข้าไปออกมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อยเฮ้ยพี่เอก
นี่ หาเรื่องอีกแล้วออกมา
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยปีนไปทำไม
มาดูอะไรนี่เร็ว
ออกมาเดี๋ยวก็เป็นอะไรไปหรอกโห
มาดูอะไรนี่เร็ว
โหฟันยังแหลมเลยอะ
โอ้ อู้
อย่าเดี๋ยวมันก็กัดเอาหรอก
ตัวอะไรอะตัวอะไร
ไม่รู้เหมือนกันพี่ฝน
หน้าตาแบบนี้เฮ้ยมันเหมือนกับในความฝันเลยอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้อย่าไปยุ่งกับมันเลย
ก็ไม่รู้เหมือนกันปากแบบใหญ่มากเลยนะ
เฮ้ยพี่
เอาไงดีอะ
เอกว่ามันอาจจะแบบหลับหรือสลบอยู่ก็ไม่รู้นะมันเงียบไปเลยอะ
มันหลับงั้นเหรอเฮ้ย มันคงจะแบบหลับยาวไปเลยละมั้ง
เฮ้ยอย่าดีกว่าพี่ฝน
ฟันแหลมมาก
เฮ้ยไปเหยียบฟันมันทำไมอะ
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอก
อะไรอีก
นี่อะไรอะ
ไหนอะไร
เนี่ย
ไหนเอ้ยประตูอะไรไม่รู้อะแล้วทำไมมาอยู่กลางตัวเนี่ย
ไม่รู้ดิเดี๋ยวขอดูหน่อยตัวยาวขนาดไหนเนี่ยโหตัวมันยาวมากเลยอะสระว่ายน้ำเต็มเลยอะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้ววนมาโผล่ในสระว่ายน้ำเราได้ยังไงอะ
ก็ไม่รู้อะดิเอาไงดีอะพี่เอก
พี่เอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่า
อย่าไปยุ่งกับมันเหรอ
กลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ย แต่แบบว่า ขอนิดนึงได้ไหมอะ
นิดนึงอีกแล้ว
พี่ฝนพี่เอกเขาก็บอกแล้วไงว่าอย่าไปยุ่ง
เฮ้ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีกหรอกกลับเพอะกลับเพอะ
เอาหน่าเอาหน่าพี่เอกเอาหน่าเอานิดนึงน่า
นิดนึงอีกแล้วว่า
นี่ไงเฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันมีหน้าอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะ
หน้าอะไรอะ
หน้าอะไรก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้ดิ
เฮ้ยพี่เอกเพิ่งเห็นนะมันเป็นเงาแล้วก็เป็นรูปหน้าคนหน้าบึ้งอยู่อะ
เฮ้ย เอาแล้วไงพี่เอกดูเหมือนว่าตรงนี้มันจะมีอะไรทำแม่งทำแม่งแล้วล่ะนะ
อะไรอะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อมันเป็นประตูใช่ไหมอะ
อะไร
มันก็น่าจะเข้าไปได้
เฮ้ย
เราลองเข้าไปพร้อมกันเลยดีไหมอะ
อย่าพี่ฝน
เอาแล้วนะพร้อมแล้วนะพร้อมยัง
เฮ้ย อย่า อย่า
พร้อมยังหันมาดิหันมา
หันมาทำไม
จะกระโดดเข้าไปแล้วนะ
เฮ้ย
จะเข้าแล้วนะ1 2 3 โดด
ปะโถ
พี่เอก
เฮ้ยอะไรอะพี่ฝน
ไม่รู้อะเราอยู่ที่ไหนอะ
ไม่รู้พี่เอกว่ามันแปลกๆก็ดูดิ
เออใช่มันแปลกๆนะเมื่อกี้ท้องฟ้ายังมืดอยู่เลยทำไมตอนนี้มันสว่างเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกมีใครมาก็ไม่รู้
เฮ้ย ไม่รู้ใครมา
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมันแปลกจริงๆอะ
เฮ้ย
มันแปลกมากเลยเฮ้ยเขาปีนไปไหนกันนะพี่เอก
เราหาทางออกตามคนพวกนี้ไปดีกว่า
เออก็ดีเหมือนกันนะแต่ดูท่าทางแล้วมันทำแม่งทำแม่งยังไงก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ
เดี๋ยวปีนขึ้นไปข้างบนเร็วพี่เอกเร็ว
ไปเลยนะ
ไปเลยมาเลยมาเลยมาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พี่ฝนมันเป็นเขาวงกตอะ
เออมันเป็นเขาวงกตอะทำไงดีอะ
เฮ้ย
ว่าอะไรหรอ
เฮ้ย
อะไรหรอ
นี่มาดูนี่ดิ
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ยหัวตัวเมื่อกี้อะ ไปดีกว่าเร็ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวนะ เราไปเหรอพี่เอกอยู่ไหนแล้วเนี่ย
นี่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 
ทางไหนโอ้ยเต็มเลยเต็มเลยไปทำไงทำไงทำไงหนีหนีหนีพี่เอกมาทางนี้หนีหนีอย่าไปไหนทางไหนทางนี้ทางนี้นี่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 เร็ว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 
เฮ้ย อย่าเข้ามา ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ทางนี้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 
เฮ้ยอ่ะแล้วพี่ฝนไปไหนเนี่ย
ไปไหนแล้วล่ะ อยู่ไหน
เฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
อยู่นี่
นี่อะนี่ไหน
นี่อยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้ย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 เต็มเลยอะเต็มเลยอะ
เฮ้ยพี่เอกชนไอ้สีน้ำเงินน่ะเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนพามาทำไมเพื่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
พี่ฝนเป็นไร
พี่ฝนโดนไอ้เจ้าหัวไอ้เจ้าเนี้ยจัดการนะดิ
โอ้โหมากันเต็มเลยอะ
นั่นไงเบียดเจอแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
กำลังไปกำลังไปไปเลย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 หนีหนีหนี
มาเร็ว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  มาทางนี้มาทางนี้มาทางนี้
นี่
นี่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 
ไปไหนแล้วอะ
ทางนี้ดีกว่า
หัวตัวไหนมันไปไหนแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ไปแล้วเหรอ
ทางนี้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 นี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ทางไหนต่อ
นี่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 
นี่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 ถึงแล้วถึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรไม่รู้พี่ฝน มาเร็วมาเร็ว
โอ้เร็วเร็วหนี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 
ไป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 
เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยโหดูดิ
ที่ไหนกันแน่นะพี่เอก
ไม่รู้กระโดดเข้ามาทำไมก็ไม่รู้
มากันหน้ามา
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โอ้เกือบไป
โอ้แบบตัวใหญ่มากเลยอะ
ลงมาเหอะเดี๋ยวก็ตายกันพอดีไปทางไหนดี
ไปทางไหน
ซ้ายขวาหน้าหลัง
ดูเหมือนว่ามันจะเป็นเขาวงกตนะ
โอ้โหมันวงเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยมันเป็นวงกตจริงๆด้วยอะ
มีเพชรอยู่ทางนี้เออ เฮ้ยทางนี้เร็วทางนี้เร็ว
นี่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 เต็มเต็มเต็ม
มาเร็ว โอ้ยเกือบไปพี่ฝน
เฮ้ยพี่เอก
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เราเจออะไรบางอย่าง
นี่ประตูทางออกเหรอ
ไม่รู้ดิพี่ฝนพี่ฝนพี่เอกอย่าเข้าไปเลยเดี๋ยวจะเกิดเรื่องแบบเมื่อกี้อีกนะเอาไงดีอ่ะพี่เอก
ไม่มีแล้วว่ามันสุดแล้วอ่ะพี่ฝน
เอาไงต่อดีอ่ะ
เราจะเข้าไปข้างในกันไหม
มันก็คงต้องเข้าไปแล้วมั้งเพราะว่าถ้าเราไม่เข้าไปแล้วก็มีหวังเราไม่ได้ออกไปจากที่นี่แน่นอนเลยอ่ะ
เอาไงกันดีอะจอร์ด
งั้นพวกเราก็คงต้องเข้าไปแล้วล่ะครับ
แล้วปุ๊กปิ๊กว่าไงอ่ะ ก็ลองเข้าไปดูก็ได้นะ
งั้นพวกเราตัดสินใจแล้วนะเราจะต้องเข้าไป มาเลยพี่เอก
ไป
ไป
ยิว
ปิ้ว
อ้าว เกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้ดิ
เดี๋ยว
พี่เอกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนะ เรายังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า
เรามาที่อื่นแล้วอ่ะ
นี่ stage 2เหรอ
ข้างหลังเขียน stage 2ด้วย
stage 2อย่าบอกนะว่า นี่เราจะต้อง
ด่านที่2
ต้องไปต่องั้นเหรอ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ข้างล่างบานเลย
ข้างล่างบานเลยเอาไงดีอะ
ป่ากระโดดกันมาดีๆไปแล้วทุกคน
กระโดด
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอ้ย
เฮ้ย นี่มันออบบี้เลยเนี่ย
พี่ฝนจอร์จก็บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาก็ไม่เชื่อจอร์จเลยอะน่ะจอร์จก็ฉันอยากรู้อยากเห็นนี่นะเฮ้ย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 พี่เอก
เฮ้ยโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยโอ้
อะไรเนี่ย
มันเต็มไปหมดเลยอะ
มาเป็นฝูงงี้แล้วจะหลบยังไงอะ
หลบไม่พ้นนะดิ
คือถ้าตกแล้วเราต้องโดนกินแน่เลยอะ
เป็นอย่างนั้นแหละหาทางออกไม่ได้อะ
โอ้เราต้องรีบออกก็แหละไม่งั้นเราจะโดนกินรัวๆอย่างนี้
มาแล้วนะ
ต้องระวังระวังนะเฮ้ย
ต้องกระโดดไปข้างหน้าพี่เอก
เฮ้ยเฮ้ย
กระโดดไปข้างหน้า โอ้ลำบากลำบากลำบาก
ทำไมไม่กระโดดก็ไม่ได้ <laughs> ทำไงอะเขาเนี่ย
ไปไม่ได้อะดิไอ้โดนกินอ่ะโดนกิน
เฮ้ยพี่ฝนอยู่ไหน
ไม่
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว
มาเราต้องรีบ
เราต้องรีบใช่ไหม แล้วเราจะออกไปจากที่นี่ได้ไหมเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้พี่เอกก็ไม่รู้อ่ะก็พี่ฝนเข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้ พี่เอกไม่ห้ามอ่ะ
ห้ามแล้ว
ห้ามแล้วเหรอ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ
เฮ้ย้โอ้โหไม่รอดจนได้อ่ะมันติดอยู่แค่ตรงนี้นิดเดียวเองอ่ะ
ย อันนี้เอาไว้ทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้
โอ้
เฮ้ย โอ้ไอ้เจ้าตัวนี้มันสุดยอดจริงๆ มันติดอยู่ที่ปากนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
ขออีกรอบนึง ขออีกรอบนึงเฮ้ยแล้วก็ตกลงมาใครก็ได้ช่วยด้วย
แล้วพี่เอก
ใครก็ได้ ใครก็ได้ช่วยเราด้วย
จะลงมาช่วยไงดีเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยเราที
เอ้ารู้สึกว่าตัวพวกนี้มันจะแบบ
ช่วยเราด้วย แย่แล้ว
โอ้โหมันเยอะไปหมดเลยอ่ะพี่ฝน
ใช่แล้วมันเยอะไปหมดเลย
โอ้ใครก็ตกลงมาใครก็ตกลงมา
ไม่มีใครรอดไปจากที่นี่แล้วเหรอพี่เอก
ออกมาสู้ๆ
พี่เอกรอดไปแล้วเหรอ
พี่เอกรออยู่เนี่ยถ้าเรารอดตรงนี้ไปได้เราคงน่าจะรอดแหละ
รออยู่นี่เหรอ เราก็คงต้องไป
เฮ้ยต้องกระโดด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 
ต้องกระโดดต้องกระโดด
<laughs> มันก็ตกตรงนี้อยู่ดีอะไร <laughs> เอาแล้ว อย่างนี้ไม่รอดแน่อะ
ไม่รอดชัวร์ๆเลยอ่ะ
ถึงเราจะกระโดดเร็วกระโดดไกลแต่เมื่อกี้เหมือนกระโดดไม่ไปเลยนะทุกคน
ใช่มันกระโดดไม่ไปมันกระโดดไม่ไปยากอะยากเลยยากจริง
ยากยาก เฮ้ยมันวิ่งก็ไม่ได้ด้วยต้องกระโดดอย่างเดียวอ่ะ
โอ้โห โอ้โห โอ้เฮือเออเฮือเออ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดดได้แต่เลยโอ้ยตาย
ได้ไหมอะ
พี่เอกโดดได้แต่ว่าพี่เอกเลย เอ้ยตกเรียบร้อยทุกคนเรียบร้อยลาก่อย
นี่เราตายกันมาหลายรอบมากแล้วนะเนี่ย
แล้วทำไม เรา
เราไม่รอดพี่เอก
ถึงเราจะตายแต่เราก็กลับมาเกิดใหม่ได้นะ
เราไม่รอด พี่เอกดูดิมันมองหน้าพี่ฝนใหญ่เลยอะพี่เอกช่วยด้วย
พี่เอกไม่รู้จะช่วยพี่ฝนยังไงดีอ่ะ
ดูดิมันมองหน้าพี่ฝนอะ มันน่ากลัว มันน่ากลัวดูดิมันมอง
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเลย
มันมอง มันมองหน้าพี่ฝนแล้วเหรอพี่เอกเอางี้ดีกว่าเรารีบตื่นจากความฝันกันเถอะ
แล้วทำไงอ่ะพี่ฝนอยู่ไหนเนี่ย
เราก็ต้องรีบตื่นจากความฝันไงดูดิ
พี่ฝนอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างล่างเขาเนี่ยระหว่างกันเนี่ย
ไอ้ อยู่ไหน
อยู่ข้างล่างนี่ไงอยู่ตรงกลาง
พี่เอกกำลังไปหารอสักครู่
ตรงกลางความรักระหว่างเราสอง
อะไรของพี่ฝน
นี่ไงมาดูดิโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นดูสายตาที่มองดูสายตาที่มอง
หล่น อ้าว เฮ้ย ทุกคน
และจับจ้องไม่
ทุกคน
อะไรจะพามา